สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเย็นท่านผู้ชมนะครับ เย็นวันนี้วันที่ 7 ธันวาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เวลาประมาณ 6 โมงเย็นพี่น้อง จะมืดแล้วบ้านเฮานะครับ แล้วการแล้วงานอันเนาะยายจอยเนาะ
จ้า แล้ว
ยายอ้วนว่าไงยายอ้วน
ยายอ้วนไปส่งขันอันเพิ่น
ส่งขันบ่
จ้า
อ๋อ พากันได้พักผ่อนได้บ่ล่ะ
พักแล้ว
เออ ซีดพี่น้อง เพราะว่าคุณนะยายอ้วน สวัสดียายอ้วน นอนหัวตะลุกบ่ เออ ยายอ้วนน็อกพี่น้องนะครับ ลุยงาน เออ เอา เออ ได้ยินเสียงไผล่ะนี่ เสียงไผล่ะ
อันเฮาสิย่างมาอันอยู่
คือเสียงดังแท้เลยเจ๊
อ้าว หมูแม่ไปเลย
เจ๊กับแม่หมูนี่ ให้แม่หมูไปตามเจ๊ดูมาไป เออ
อาญาอยู่สิล่ะ
โอ้ กระโปรงตัวนี้งามอยู่เด้เจ๊เด้ แฟชั่นอยู่ตัวนี้
อันใส่งามเบิด
งามเบิด
อีซี่
เจ๊ใส่งามเบิด
ไปสู้อีซี่
เจ๊ใส่งามเบิด ใส่กางเกงยีนกะเท่อีกแบบดิ
มันอ้วน
เจ๊แล้วคือวัยรุ่นนี่ดิพี่น้อง เจ๊แล้วเป็นคนแบบ
อ้วน
ทะมัดทะแมงคล่องแคล่วว่องไว
เออ
แต่ว่าเหลือตนแต่เจ๊แล้วพี่น้องเอ้ย งานบุญพี่น้อง เจ๊แล้วก็มาซอยงาน อุ้ย ก็ได้เจ๊นี่แหละพี่น้องเอ้ย ค่ะ แล้วเดี๋ยวตนแล้วเราถูกน็อก เออ
หน้าดำคร่ำเครียดเลย
เรียบร้อยงานแล้วท่านผู้ชมนะครับ ค่ะ เรียบร้อยงานแล้วก็ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้อง ขอบคุณหลายคน
หลายคน
ซอยกัน ซอยงานนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
งานบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่มีญาติพี่น้องซอยกันก็บ่ผ่านไปด้วยดี
แม่นค่ะ
นะเจ๊
ค่ะ
ทีมงานทำกับข้าวพี่น้อง สนุกสนาน เออ แล้วก็มื้อคืนก็ฉลองแดนนิดหน่อย
แดนนิดนึง
แดนนิดหน่อย เอาลอตเตอรี่มาแล้วบ่เจ๊
นี่เด้
โอ้ เจ๊ งวดที่แล้วแผงเจ๊ได้โชคอยู่เด้
แม่น
เออ
จ้า
แผงเจ๊ได้โชค เลขท้ายสามตัว
แม่น
เลขท้ายสามตัวได้โชคห้าใบ
ค่ะ
เกือบได้เลขหน้าพร้อมนี่เจ๊
เออ แม่น
รางวัลเลขหน้าสามตัว 655 บ่าวเฒ่าหยิบมื้อนั้นน่ะ ของเจ๊น่ะ 652 เลขหน้า
แม่น
งวดนี้ละ มาแล้ว เพิ่งติดแล้วบ่เจ๊
เพิ่งติดแล้วล่ะก็ย่างเลยแม่หมูว่าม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 าเร็วๆ ว่าซั่น
จังว่ามื้อนี้ จังว่ามื้อนี้เจ๊ มื้อเช้าก็ไปวัดเนาะ เอาธาตุ แม่น เอาธาตุพี่น้อง เอาธาตุไปวัด แล้วก็ไปวัดทำบุญ
ทำบุญ
บาดนี้ก็เอากระดูกเข้าธาตุพี่น้อง
เข้าธาตุบ้านเฮาเนาะ
ใครอยู่
ปู่เพิ่นเข้าให้
เออ ใครอยู่แล้ว แล้วเร็วบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางอยู่มื้อนี้ พาเอฟซีเดินทางไปบ่ไกลพี่น้อง ก็ได้ออกไป ออกเดินทางอยู่มื้อนี้ ออกเดินทางไปถ่ายคลิป
แม่น
แต่ว่าก็ฟ้าวเข้ามาท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อย
เพลีย
มันนอนดึกตื่นเช้า แม่น พี่น้อง นอน 6 ทุ่มตี 1 ตื่นตี 3
แม่น
เออ ก็เลยฟ้าวเข้ามา เพราะว่าคันบ่พักผ่อนก็จะบ่ไหวพี่น้อง
มันนอกได้
เอาไป เดี๋ยวเข้าบ้าน
ค่ะ
ท่านผู้ชม ไป ย่างเจ๊ย่าง เออ ไปเจ๊ไปหามุมเอา สั่งไว้แล้วล่ะท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้แวะตลาดเด้เจ๊
เออ มี
บ่ได้ไปตลาด เอาแม่หมูเข้ามา แม่หมู ว่าง
มุมไหน มุมไหน มุมมันโชค
มุมนี่ละ มุมโชคนี่ นี่
โชค มุมโชค
ทั้งที่เจ๊
โชค โชค โชค
หามุมดีๆ มุมโชค มุมหมาน เอ้า เข้ามาได้ยังไงนี่
มันมานำกระโปรง
พี่น้อง มันอยู่ในกระโปรงซุ่มซัวเจ๊บ่นี่
อุ้ย
อ้าว ปล่อยเพิ่นก่อน
ไปโชค โชคเดี๋ยว โอ้ย
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด ถือว่าเป็นเจ็ดบ่
พี่น้องเอ้ย จิ้งหรีด
มาสินำกระโปรง
เออ
เจ็ด
ฉันอยู่ในกระโปรง
มันมานำกระโปรงซุ่มซัวเจ๊นี่แหละ
สิแม่ ลงลงเลยแม่ จังสิแม่ แสดงว่ามันเกาะ
เอานางเจ๊นาง
สิโพดแล้วเนาะ
งับมามุมเก่าเฮาพี่ เออ เพราะว่าย่ำปุ่นมันเอซองเอ
แม่น
มันซองพี่มาทั้งพี่เจ๊ เอาผมลืมเอาพัดลมมาให้
ว่าเป็นหยังเอาโลด
พัดลม
บ่เสียงดัง
พัดลมเอาไปไอ้
งานเบิด
มันเหมือนจะเป็นยังไง เออ เอา นี่ ตอดหาหมอง เจ๊ก็แบบหยังเจ๊ คือเป็นแต่นี้หยัง ฟึบ ปุ๊บ แวบ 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 โอ้ย เจ๊ก็ได้แวบมาสั่นท่านผู้ชม เออ
เฮ็ด
แวบแวบมาสั่น
แวบแวบนี่แหละ
เอาหลุดไปเจ๊ มันหลุด มันหลุด เอาตัวไหนล่ะ
จัก จัก
เจ๊ เจ๊มันคือหลุด 51 โอ้
สิบ่ปานใดดอกเสียงโอ้ย
เออ พัดที่เห็นเลขงามไปเจ๊ เอา เอานั่นไหม
ฮะ
มันบังอยู่ตัวนี้นี่ไหม
โอ้
เอา มื้อนั้นไอ้จากนครพนม ให้ 5 กับ 9 มันคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นเน้น 5 คือ 59
แม่น
กับ 98
59
กับ 98
กับ 98
ผมสั่งเจไว้ 59 ป๊าดเจ
ฮะ
นี่แหม่ เห็นเลยที่เจ ผมได้โชคเอมื้อนั้น
9
995 เจ เอา เจ้าเห็นบ่นี่ เจ้าว่าผมเจ้าตัวใด เอา
959 บ่
นี่พี่น้อง นี่แหละ
โอ้ ได้แล้วบัดนี้
นี่
อู้
นี่
ตัวนี้ตัวที่
959 นี่ ตัวนี้ต้องเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังบ่าวเฒ่าจังจะเอามาให้เบิ่งจาก นี่ งวดที่แล้วได้โชค 995 งวดนี้ 959 เด้อปู่เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง องค์พระศรีวลี องค์พระแก้วมรกต องค์พระพุทธชินราช ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้ สุกใส่ ดันใส่ ยูใส่ ให้ลูกได้โชครางวัลใหญ่ รางวัลที่ 1 เด้อปู่เด้อ เอา ขอโชคใหญ่เลยครับเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จังจะได้ทำบุญ เจแล้วก็ทาไปเที่ยวทะเลอยู่ <laughs> ถูกเลขท้ายสามตัว บ่พอได้ไปเที่ยวดอก
บ่พอได้ไปเที่ยว
พอแต่ได้ครับ พอได้กินลาบ
ได้กินลาบ
เออ
ลาบกินอยู่ 3 มื้อ 3 คืน
งานฮอดแต่แล้วพี่น้อง ลาบ 3 มื้อ 3 คืน ป๊าด บ่าวเฒ่าเห็นอีกแล้ว แต่ว่าชุดสามตัวอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ 959 เห็นบ่แม่หมู เออ แม่หมูฮอดบ่ บ่ฮอดก็ยื้อเอา
ฮอดอยู่ ฮอดอยู่
เออ แม่หมูก็ถืกน็อกกับเจเมื่อคืนนี่ เออ
มันเป็นอดีต
เป็นอดีต เอา 959 95 เอาหมดบ่ เอ้ย 59 เอาหมดบ่ 95 เห็นงามอยู่นี่ 98 เอ้ย นี่เจบ่มี ชุดห้าใบบ่มีเนาะเจเนาะ
98 บ่มีแม่น
บ่มี บ่เป็นหยัง เอาชุดนี้ก็ได้
จะ 99
ชุดนี้ ชุด 98 เพราะว่าสั่งเจไว้พี่น้อง 98 มีแต่ชุดสองใบเนี่ยป่ะเจ
ค่ะ
ชุดใบไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่ห้าใบกับสองใบ
ค่ะ
พี่น้อง อันนี้หยิบ 98 เพราะว่าสั่งไว้จากนครพนม แต่ว่าเจ้าอีกอยู่เนี่ย 5995 แต่ว่านี่คือมัน เพิ่นคือบัง เพิ่นย่านบ่าวเฒ่าบ่เอาบ่นี่ชุดนี่
คือผมอันนั้นก็โลนลง หยิบบ่แน่น
เอานี่ เอานี่พี่น้อง เอา 59 เอาหมดเลย
โอ้ มีแต่ชุดใหญ่เลยตัวนี้ จัดชุดใหญ่เลย
5995 เห็นชัดป่ะพี่น้องเอ้ย โฟกัสป่ะ นี่ 5599 แล้วก็เอานี่ เอากลับนำเนี่ยพี่น้อง เอา 59 5 นำ 795 นำ
โอ้
เอา
เลย โอ้ กลับ พูดอะ
นี่ 5995 เอานำพี่สาวของดอกพี่น้อง บ่ยากคนว่า
ค่ะ
บ่ยากแต่ว่าอย่าโดนเด้อเจแล้วว่า <laughs> แซวเจ พี่น้อง บ่ยากดอก นะครับ นี่แหละพี่น้อง
งามเนาะ
อุดหนุนนะพี่น้องเด้อ ที่อุด ไอ้เจลอตเตอรี่กะจะว่าที่บ่าวเฒ่าเว้าสู่ฟังพี่น้อง ต่างอุดหนุนพี่สาว
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าต่างอุดหนุนต่างซอยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็สู่งวดแหละพี่น้องนะครับ ก็ได้รางวัลแหน่ บ่ได้รางวัลแหน่ อยู่แผงเจก็ได้พี่น้อง ได้แหน่ บ่ได้แหน่ก็คือเก่าพี่น้อง เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่า อันนี้ นี่ขาดบ่ได้ 96 นี่แม่หมู
โอ้
เอาชุดใหญ่บ่มี 596 เนาะ เอาชุด
มีแหละเนาะ ว่ามันมีอยู่
มีแต่ 396 แม่หมู
โอ้ นี่บ่
นี่เอาอยากได้ 596 นี่ ตรงกับไอ้ความฝัน เดี๋ยวบ่าวเฒ่า พี่น้องเอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอามาให้เบิ่งชุดความฝันกับชุดจากนครพนมนี่ บ่าวเฒ่าจะเอา 596 นี่
ตรงกับความฝันเลย
ตรงกับความฝัน
เลยบ่แม่หมู
อันนี้ที่บ่าวเฒ่าสั่งก็คือ 95 59 พี่น้อง แล้ว 95 นำ แล้วก็ 98
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอาความฝันบ่าวเฒ่ามาย้ำให้เอฟซีนำ นี่ 596 เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง ท่านผู้ชมนี่ ให้เอฟซีเบิ่งจากนครพนมนะครับ เพิ่นให้มาคือ เลขเด่นเลขวิ่ง 5 กับ 9 นะครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งชุดพุ้นนะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ประมาณจักมื้อเจ๊
ประมาณอีก 2-3 วันค่ะ
2-3 วันนะพี่น้อง อีกหนึ่งชุด
รออีกหนึ่งชุด
เอฟซีเพิ่นว่าลงโลดนะพี่น้องนะ เอฟซีเพิ่นว่าลงโลด บ่าวเฒ่าลงให้คือเก่าเด้อ เพิ่นว่าเข้าบ่เข้าก็ลง เพิ่นว่า เอานี่พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ได้เอา 59 95 กับ 98 แล้วก็ความฝันบ่าวเฒ่า นี่พี่น้องได้ 596 แล้วก็เจ้า 578 นำเจ พี่น้องนี่แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เลขธูปงวดที่ผ่านมาเข้า 52 ตรงๆ นะครับ เลขธูปงวดนี้ 040 ถ้ามี 040 ก็จะเอานำนะครับ เลขธูป 040 อันนี้ความฝัน 596 กับ 578 นะครับ 59 95 เอาแล้ว 98 เอาแล้วนะครับ 596 มีแล้ว มีชุดหนึ่ง แต่ว่าอยากได้นี่อยู่ดิ นี่ เลขประจำบ่าวเฒ่า 50 นี่แม่เจ ปู่เพิ่นว่ามันถวนแล้วถึงเวลาออกเจ นี่ จังว่าใบนี้มันหลุดลงพี่น้องนี่ เพิ่นย่านบ่าวเฒ่าบ่เห็นบ่นี่ นี่มันหลุดลงมานี่ 950 นี่ อึ๊บ เอา ปู่เพิ่นซุกใส่ให้แล้วเนี่ย
มันหล่อนลง
นี่ 950 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ป๊าด สุดห้าใบเจ
สีเขียวเหนียวซับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีเขียวเหนียวซับ เดี๋ยวเบิ่ง 578 ด้วยบัดนี้แม่หมู เจ้าตาดีวะ
78
เห็น 678
มีแค่นั้นค่ะ
678 578 พี่น้อง
บ่มี มีแต่ 678
มีแต่ 678 เนาะ แผงเจก็เพิ่งมาบ่เจ
แม่น
เพิ่งมานี่พี่น้องก็มีชุดห้าใบ ชุดสองใบ
มีแต่ 785
ใส่
นี่ดิ
อยากได้ 578
อ๋อ
578
ค่ะ บ่มี
มีแต่หกบ่เจ
ค่ะ
เอาพี่น้อง บ่มีก็เอาใส่ไป เอา
78
มันเรียง
78 เรียงได้หารมาตัวนี้
มันเรียง
นี่พี่น้อง 59 596 ได้ความฝันนี่ท่านผู้ชม ได้ความฝันคือ ได้ตรงๆ อยู่ใบหนึ่ง 596 578 บ่มีเป็น 678
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุด 59 59 หมดเลยบ่เจ้ ในนี้มีอีกบ่
เอ้ย ก็มีแต่ 95 595
58 นี่ 59 นี่ เอา 659 596 บ่มี 96 59 ไปอีก เอาให้หมดเลยตัวนี้
ครับ
เออ
ครับโต
แล้วก็ไอ้ 595 นี่ เอาให้หมด คือ 59 95 เอาให้หมดเด้
หมดแล้ว
นี่ท่านผู้ชม ชุด 5995 นี่เอาหมดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เอาหมด เอาหมดแผงเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
5995 นี่เอาหมดแผงนะครับ ชุดห้าใบ ชุดสองใบนะครับท่านผู้ชม หาได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขหน้า
แม่น
จังถ่าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ชุด 59 นะครับ 59 ชุดห้าใบ สองใบ ชุดสองใบ สองใบ 95 กับชุดห้าใบ สองใบ แล้วก็ชุดสองใบ ชุดหนึ่ง ชุด 59 สองใบ ชุดหนึ่ง ก็ 59 12 ใบ 95 12 ใบนะพี่น้องเนาะ เอานี่ละ เก่าความฝันนะครับ จากนครพนม เอาเจงท่านนี่จับขึ้นนี่ตัวนี้
อุ้ย ท่านอาจารย์
เอาพี่น้อง เอาเจ เอาบ่เป็นหยัง เออ อุ้ย ยิ้มด้วยเจ๊ เขาจะเจ๊
เออ เออ เดี๋ยวสิไปเอาอ้าปาก
อุ้ย งามงาม
บ่าวเฒ่าก็อื้ออื้ออย่างนั้น
เออ ต้องจังเจ๊ เขาเจ้ามักตัวแบบนั้นน่ะ เขาเจ้าว่าภาพเจ๊งามๆ เนี่ยงาม เจ๊ พี่น้องจะอ้าปากบ่อ้าปาก เออ ตาตีตาหยังเจ๊แล้วก็ผู้งาม เอาจังซี่ล่ะ คนจึงเบิ่ง คันเฮ็ด เออ ใส่เจ๊เฮ็ดอะไรอ้างเลยก่อน
ว่าเจ๊ตกใจ
อ้าว พี่น้องนะครับ เพราะเอฟซีเพิ่นได้ม่วนได้ยิ้มนำ
ม่วนไปจังซั่นล่ะจ้า
ไอ้ตกลงให้บ่าวเฒ่าหุงข้าวบ่
หุงข้าว
บ่ได้แวะ
ผัดกะเพรา
มื้อนี้เขามาตะบ่าย
ไข่ดาว
บ่าวเฒ่าเขามาตะบ่าย 2 พี่น้อง ค่ะ เพราะว่าเมียนะครับ ออกไป
กินข้าวสวย
ออกไปอยู่หาปู่ ออกไปหาปู่อยู่ก็ได้ ป้าแม่หมูสะดอกลุงเป็นเมื่อยๆ สะดอกมื้อนี้ ทั้งไปทั้งหาว ทั้งหาวนอนเจ๊
มันเพลีย
ก็แล้วเข้าไปนอนกินยาแก้ปวดนอนจักหน่อยสะดอก เออ เดี๋ยวคันเจ๊เราลอตเตอรี่แล้วมาจังเอิ้นแล้วมาได้อสะดอก
ค่ะ เจ๊ก็เข้าบ้านบ่าย 3
เอานะครับท่านผู้ชม นี่ละนะครับ บ่าวเฒ่าเก่าอยู่ในชุดจาก นี่ เอาแม่หมูให้เพิ่นเบิ่งนี่ จากนครพนมนะครับ 5995 นี่บ่าวเฒ่าเอาหมด แล้วก็เอา 98 แล้วก็ 596 แล้วก็ 578 บ่มีก็ได้เอา 678 กับ 50 พี่น้อง 50 มัก นี่ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่าวเฒ่าเน้น นี่แหม ฝันปู่ 578 ประกาศใช่ไหม คือเพิ่นมางานบุญแจกข้าวนี่พี่น้อง เพิ่นว่า
ค่ะ
จะสวด 596 จบเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
แล้วก็ตรงกับทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่บ่าวเฒ่าไปซื้อเนื้อน่ะเจ๊ 749696 มันตรงกัน
49
96 ของเจ๊ก็เหลืออยู่เด้ บ่แน่ คันมันก็จังจะเอาอีก เอา ไอ้ทะเบียนรถพี่น้องที่บ่าวเฒ่าไปแล้วเจอดีเจอผีดึงเสื้อนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเวลาโพเพพบคำไปซื้อเนื้อมื้อนั้นนะครับ แล้วทะเบียนมอเตอร์ไซค์ 7496 พอดี 96 ก็ตรงกับความฝัน
ค่ะ
เอา แล้วก็เอฟซีรอคุณตา ที่ว่าภูมิอยู่หน้าแม่หมูบอก ยกนิ้วบอก
บอกแม่หมู
52 ตัวเดียว
แม่น เออ
เอา เพิ่นว่าเดี๋ยวพี่น้องอาจจะมื้ออื่นหรือจังใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พรุ่งนี้ค่ะ
คุณตาว่าพรุ่งนี้
แม่นค่ะพรุ่งนี้จังรอชม
เอา จังรอชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา บ่าวเฒ่าขอบคุณนะ ขอบคุณจากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นส่งมาให้ แล้วก็ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
เอา เจ๊บ่ให้อวยพรให้บ่าวเฒ่าได้บ่นี่
สาธุ สาธุ บุญกุศลหนุนนำบ่าวเฒ่านะคะ ความดีมาตุ้มมาโฮม ให้บ่าวเฒ่าถืกลอตเตอรี่
รางวัลหยังเจ๊
รางวัลที่ 1
สาธุ
ขออวยพรก่อน
นี่ละเจ๊
สาธุบุญ
สาธุเด้อปู่เด้อ ให้ไอ้นี่แหละ ให้พรเจ๊เป็นความจริง รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้อง <laughs> บ่รางวัลที่ 1 ก็เลขท้ายสามตัว เลขหน้า เลขหน้า เลขท้ายก็ได้ เอ้า นะครับ พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านครับ อายุมั่นขวัญยืน
ใกล้ปีใหม่แล้วเด้
นะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวย ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ